ความรู้เติมเต็มไม่รู้จบ สวัสดีครับท่านผู้ชม จากช่องสอนศิลปะครูโท Art to Art นะครับ ยี่สิบเอ็ด วิธีเพื่อการก้าวสู่ความสำเร็จ คุณเคยถามตัวเองบ้างหรือไม่ว่า ขณะนี้คุณได้ทำตามความฝัน หรือได้ทำสิ่งที่ตั้งใจไว้บ้างหรือยัง ซึ่งอาจมีเพียงไม่กี่คนที่ก้าวไปสู่จุดที่ตัวเองตั้งใจไว้ แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ไปไม่ถึงฝัน หรือล้มเลิกกลางคันทำให้สูญเสียโอกาสครั้งสำคัญต่อไป หนึ่ง เปลี่ยนกิจวัตรประจำวันให้กลายเป็นนิสัย การปรับเปลี่ยนนิสัยบางอย่างเพื่อสร้างรากฐานให้ชีวิตมั่นคงขึ้น นั้นไม่ใช่เรื่องยากทราบหรือไม่ว่าความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวคืออะไร ปัจจัยสำคัญอาจเกิดจากกิจวัตรประจำวันของคุณนั่นเอง เพียงแต่คุณใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ถ้าตอนนี้คุณทราบแล้วว่าคุณต้องการเปลี่ยนนิสัยใด นั่นคือเป็นขั้นตอนแรกของการก้าวสู่ความสำเร็จแล้ว เช่นทุกวันนี้คุณใช้เวลาเล่นโทรศัพท์วันละหลายชั่วโมงก็เปลี่ยนมาดูวันละหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงลดหลั่นกันไป ปกติคุณจะจำชื่อบุคคลหรือบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือก็เปลี่ยนมาจดบันทึกไว้ในสมุดหรือกระดาษเพื่อให้จำได้ ถ้าคุณลองทำครบ สามสิบ วันแล้ว เชื่อว่าคุณจะได้นิสัยติดตัวใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม สอง ตั้งเป้าหมายในทุกๆวันสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้วแน่นอนว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องมีเป้าหมายที่จะทำให้การขับเคลื่อนชีวิตในแต่ละวันได้ พวกเขาสร้างเป้าหมายตลอดเวลา วางแผนว่าในแต่ละวันจะต้องทำอะไรบ้าง จดรายการสิ่งที่ต้องทำอย่างละเอียด แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มสร้างเป้าหมาย ควรมองความสำเร็จในระยะยาว วางแผนแบบรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน และรายปี ซึ่งการวางแผนอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ ถ้าไม่เริ่มลงมือทำไปด้วย คุณต้องมีความรับผิดชอบต่อเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในแต่ละขั้นได้สำเร็จ สาม สัญญากับตัวเองว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองทุกทุกวัน ในกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จพวกเขาจะมองหาวิธีพัฒนาตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือหรือคิดว่าตัวเองเป็นนักเรียนที่พร้อมจะเรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่เสมอพวกเขาจะใช้เวลาที่มีทั้งหมดเพื่อการพัฒนาตัวเองให้ใกล้เป้าหมายมากที่สุด สี่ มันออกกำลังกายและดูแลสุขภาพเป็นประจำต่อให้คุณประสบความสำเร็จหรือรวยล้นฟ้าแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีเจ็บป่วยบ่อยๆก็ไม่มีประโยชน์สิ่งสำคัญคือคุณควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และหมั่นออกกำลังกายทุกวันพยายามทำให้กลายเป็นนิสัย เหมือนกับการอาบน้ำทุกวันไงล่ะ จะได้อยู่ใช้ทรัพย์สินสมบัติที่ตัวเองหามาได้ไปนานๆ ห้า สร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นๆบ้างการสร้างความสัมพันธ์หรือเครือข่ายต่างๆถือเป็นเรื่องจำเป็นในการดำเนินธุรกิจเพราะด้วยความสัมพันธ์ในระยะยาวนี้จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาได้และเมื่อได้รับความช่วยเหลือแล้วคุณก็ควรจะยื่นมือช่วยเหลือพวกเขากลับมาด้วยการสร้างความสัมพันธ์อย่างง่ายๆคือการจดจำชื่อคนคนนั้นให้ได้ซึ่งจะเป็นการสร้างความประทับใจ ได้เป็นอย่างดี ข้อหกทำทุกอย่างให้เหมาะสมและพอประมาณการสร้างความสมดุลในชีวิตในการดำเนินกิจกรรมต่างๆนั้นหมายถึงการรับประทานอาหารการออกกำลังกายการดื่มแอลกอฮอล์การดูโทรทัศน์การเล่นอินเทอร์เน็ตการเล่นโทรศัพท์ถ้าคุณทำทุกอย่างโดยไม่ได้อยู่ในความพอดีและก็ต้องให้อยู่ด้วยความที่ว่าไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไปก็จะส่งผลให้คนที่อยู่รอบๆรอบๆตัวคุณรู้สึกดีไปด้วย เจ็ดทำทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยอย่าผัดวันประกันพรุ่งเมื่อมีงานที่ค้างอยู่ก็ควรทำให้สำเร็จเรียบร้อย แปดเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนคิดบวก เหมือนกับเป็นกฎแรงดึงดูดถ้าเราคิดบวกความคิด ดีๆสิ่งดีๆก็จะวิ่งเข้ามาหาตัวเรานั่นเองเก้ารู้จักอดออม คุณต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ของรายรับว่าคุณได้ประมาณเท่าไหร่และคุณก็คิดว่าคุณจะเก็บอะร้อยละเท่าไหร่เช่น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละวันหรือเดือนทำให้คุณมีการอดออมเอาไว้ใช้ในยามวิกฤตหรือไว้ในยามข้างหน้า สิบ ต้องรู้จักปฏิเสธความคิดที่ไม่ดีของตัวเอง บางครั้งคุณก็ควรควบคุมความคิดและอารมณ์ต่างๆ เพราะบางครั้งความคิดของคุณอาจไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอ สิบเอ็ด อย่าใช้เงินอนาคตอ่าอันนี้สำคัญเพราะคนปัจจุบันบอกว่าการไม่ใช่เป็นหนี้นั้นคือคนไม่มีเครดิต เพราะถ้าถึงวันนั้นคุณจะติดลบมากๆ แล้วคุณจะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จเลย เพราะว่าเป็นหนี้ท่วมหัว สิบสอง อ่านหนังสือทุกวันเพื่อเติมสมองเติมปัญญา แล้วก็อาจจะต้องใช้ เวลาในแต่ละวันสักสามสิบนาทีหรือมากกว่านั้นเพื่ออ่านหนังสือพิมพ์หรือสาระความรู้ต่างๆในทุกวันเพื่อมี การพัฒนาทักษะ พัฒนาตัวเอง เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลย สิบสาม จำกัดเวลาดูโทรทัศน์หรือจำกัดเวลาเล่นโทรศัพท์คุณก็รู้แก่ใจว่าคุณใช้เวลากับมันวันหนึ่งวันหนึ่งเท่าไหร่เสียเวลาเท่าไหร่พอประมาณนะครับ สิบสี่ ทำให้มากกว่าสิ่งที่ต้องการ การทำงานในหน้าที่ของตัวเองนั่นคือสิ่งที่ดี แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือการทำงานที่นอกเหนือจากความรับผิดชอบ และยิ่งถ้าคุณอาสาที่จะทำถือเป็นการพัฒนาทักษะในสายงานของคุณเองด้วย และถ้าหากคุณไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการ การกระทำเหล่านี้จะช่วยสร้างความประทับใจให้กับหัวหน้าคุณอีกไงเล่า สิบห้า พูดให้น้อยและฟังให้มาก เมื่อไหร่ที่คุณกำลังฟังนั่นหมายถึงคุณได้เรียนรู้ไปด้วย การฟังถือเป็นการแสดงความใส่ใจกับสิ่งที่ผู้อื่นพูด การฟังยิ่งช่วยให้คุณสามารถจับใจความสำคัญของเนื้อหา และเมื่อเขาต้องการความช่วยเหลือคุณจะเป็นคนแรกที่สามารถช่วยได้ทันที สิบหก อย่ายอมแพ้ นั่นคือจิตใจและกำลังใจคุณต้องสร้างขึ้นมาด้วยพลัง อย่าเพิ่งไปท้อแท้กับปัญหาที่เข้ามา คุณต้องใช้ใจเย็นๆ วิเคราะห์พิจารณา ว่าสิ่งที่เข้ามานั้นมันเป็นยากำลังใจเราให้เราขบคิดให้มีเรามีปัญญาในการแก้ไขปัญหา สิบแปด คุณต้องมีที่ปรึกษาที่มีไม่น้อยที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะมีที่ปรึกษาที่ดี ขนาดสามก๊กขงเบ้งเป็นที่ปรึกษาที่ดีทำให้ปกครองบ้านเมืองได้ และมีชาวปัญญาในการแก้ไขปัญหาได้ สิบเก้า ต้องรู้ว่าขณะนี้คุณกำลังทำอะไรเพื่ออะไร ยี่สิบ อย่ากลัว ทุกคนย่อมมีความกลัว คนที่จะประสบความสำเร็จ นั้นจะต้องไม่อนุญาตให้ความกลัวเข้ามาจำกัดสิ่งที่จะทำ เพราะเมื่อคุณก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้น แน่นอนว่าคุณอาจจะรู้สึกกังวลไม่มั่นใจ คุณสามารถถามจากที่ปรึกษาได้ว่าพวกเขาผ่านความกลัวมาได้อย่างไร หรือดูแบบจากคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เช่นกัน ยี่สิบเอ็ด พัฒนาทักษะ ถ้าคุณต้องการหลุดพ้นจากสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สามสิบ วันหลังจากที่คุณทราบว่าตัวเองต้องการอะไร ให้คุณพุ่งความสนใจทั้งหมดไปในสิ่งสิ่งนั้น พัฒนาทักษะของตัวเองให้เป็น มีความรู้ทุกด้านต้องมีความตั้งใจอย่างมาก มีจิตใจที่แน่วแน่ในสิ่งที่ทำ และเมื่อครบ สามสิบ วัน เชื่อว่าคุณจะเป็นอีกคนที่จะประสบความสำเร็จ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ ในสิ่งที่เป็นบทความและข้อคิดให้ได้คิดให้พัฒนาตัวเอง ทั้งให้ความรู้กับเพื่อนๆที่เข้ามาชม และตัวผมเองก็เช่นกัน สวัสดีครับ จากช่องสอนศิลปะครูโท Art to Art และเจอกัน ครั้งหน้า